สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสู่คู่สู่คุณพบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อในช่วงค่ำๆเนาะค่ะของวันที่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า มาแล้วพี่น้องจ้ามาแล้วมาแล้วความฝันคนฝันแม่นๆห้าหกศูนย์จ้า พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ขอมาหลายหลายค่ะขอมาตามติดความฝันของคนฝันแม่นๆห้าหกศูนย์ เพิ่นก็เก็บความฝันไว้อย่างดีเด้พี่น้องจากที่เพิ่นได้ปล่อยความฝันเนาะค่ะ ปล่อยความฝันตั้งแต่ตองวดที่เพิ่นว่าฝันได้จับปิงกับจับปลานะคะจับได้ปิงกับปลาที่สามนาได้ลงคลิปไปตอนนั้นแต่บ่มีตัวเลขค่ะคลิปนั้นเพิ่นความฝันเพิ่นบ่มีตัวเลขแต่เพิ่นเว้าสู่ฟัง ฟังให้ดีๆเด้อค่ะคลิปนี้เป็นความฝันสามคืนติดสามคืนซ้อน คืนที่สามเป็นตัวเลขแดงจึ้งครึ่งอยู่เพิ่นว่า ฟังให้จบฟังให้เข้าใจก่อนสินำไปลงทุนจ้า ขอย้ำเด้อค่ะเป็นเพียงแค่ความฝัน ใส่วิจารณญาณในการรับชมสำหรับ ความฝันเนาะค่ะคนฝันแม่นๆห้าหกศูนย์เว้าสู่ฟัง ฝันคักฝันแน่ภาษาบานาฝันสามคืนติด คืนแรกก็ยังบ่เป็นตัวเลขคืนที่สองบ่เป็นตัวเลขคืนที่สามเป็นตัวเลขแต่ว่าสามคืนนี่ฝันดีเบิดเพิ่นว่า ฝันแรกค่ะคืนแรกเนาะฝันแรกจ้ะ เพิ่นฝัน ฝันว่าไปวัดสถานที่แห่งหนึ่งเชื่อเลยว่า สถานที่แห่งนี้บ่รู้จัก แต่เป็นวัดที่ใหญ่แล้วงามงาม ชาวบ้านเขาลือกันว่าพญานาคขึ้นมาหนองน้ำนี่ว่าซั่น หนองน้ำอยู่หน้าวัดกะหนองน้ำบักใหญ่เพิ่นว่า จอบเบิ่งเด้อว่าซั่นคนก็ลองนั่งรอจอบเบิ่งอ่าพญานาคขึ้นจากบ่อน้ำว่าซั่นเพิ่นขึ้นมาอีหลีว่าซั่นก็โซกันแตกสวดๆแต่ว่าเพิ่นในนั้นเพิ่นบ่รู้จักไผจักคนแต่ว่าชาวบ้านนั่งรอเบิ่งพญานาคขึ้นจากน้ำน่ะหลายหลาย ผู้หนึ่งก็คือเพิ่นที่นั่งอยู่หั่นแต่ว่าทุกคนที่นั่งอยู่หั่นเพิ่นบ่รู้จักจักคน นั่งจนเดิมตูดเนาะค่ะเนาะโดนคักว่าซั่นว่าแล้วก็โซกันว่าซั่นเพิ่นก็พากันโซกันแตกสวดๆเพิ่นขึ้นมาอีหลีคอยเบิ่งโลดว่าซั่นว่ามีอีหลีพญานาคว่าซั่น ขึ้นมาอีหลีพี่น้อง แต่ว่าบ่เป็นองค์พญานาคย่างขึ้นมาจากน้ำเป็นคนเพิ่นว่า งามงามเป็นผู้ชายรูปงามอย่างคัก เพิ่นว่า ขึ้นมาจากน้ำนั่นมีม้ากับช้างขึ้นมานำว่าซั่นแต่ว่าม้ากับช้างนี่ คือจังม้ากับช้างที่แต่งยศที่ว่าไว้ถ้าเดินขบวนไหมคะมีสบายมีอิหยังแต่งยศงามเหมือนกันค่ะย่างขึ้นมาเรื่อยๆนำเพิ่น องค์พญานาคองค์นั้นก็เป็นผู้ชายรูปงามย่างขึ้นมาคือกันถึงม้าถึงช้าง ในความฝันจนตะลึงว่าปื๊ดเพิ่นคือผู้งามแท้ว่าซั่น สะเดิดตื่นค่ะคลิปนี้สะเดิดตื่น สะดุ้งตื่นเลย สะดุ้งตื่นก็คือตีห้าเพิ่นว่า จำได้แม่นยำปาดคือฝันจังซี่เนาะไปหม่องใดเนาะว่าซั่น บาดที่นี่คืนที่สองในบาดนี้จ้ะ คืนที่สองก็ฝันของเก่าอีกพี่น้อง ฝันว่าไปงานศพงานศพคนหลายหลายเป็นงานศพที่ใหญ่บ้านหลังนั้นก็งามคัก ซ้ำวังล่ะเพิ่นว่าซ้ำวังเลยบ่ฮู้จักไผอีกแล้วในความฝันนี่คือบ่รู้จักคน ก็คิดอีกแล้วล่ะค่ะว่าเป็นอีกภพหนึ่งบ่แม่นภพของเฮาจ้ะ เพิ่นย่างเข้าไปในงานคนหลายก็อีหลี เข้าไปในงานศพเป็นโลงทองโลงทองสี่เหลี่ยมงามอีกอีหลีค่ะโลงทองสีทองอลามเลย ทองคักทองแหน่สีทองเพิ่นจนได้ตะลึงเนาะปาดว่าซั่นว่าในความฝัน โลงทองหยังมางามแท้ว่าซั่นว่า คือสิแม่นคนรวยเนาะว่าซั่นเพิ่นคือสิมียศมีเกียรติคักเนาะว่าซั่นว่าในความฝันแต่เหลียวไปในเหลียวไปในงานนี่คือบ่รู้จักไผจักคนเลย ค่ะ แค่นั้น ตื่นอีกว่าซั่นว่า ก็มาคิดอีกได้ปาดคืนที่สองมาฝันจังซี่ บ่รู้จักไผอีกแล้วแสดงว่าบ่แม่นภพเฮาแท้เด้อว่าซั่นว่า อันนี้คืนที่สองเนี่ยค่ะ คืนที่สามฝันอีก คืนนี้ล่ะค่ะสำคัญค่ะสำคัญเลยช็อตเด็ดคือฝันได้ตัวเลขแดงจึงครึ่งเลยค่ะ ในคืนที่สามนี่ก็ไปสถานที่แห่งหนึ่งอีกแล้วบ่แม่นภพเฮาอีกแล้วคืออีก คือจังเมียงต่างชาติจังซี่แหมค่ะเพิ่นว่า เข้าไปในห้องโถงคนนั่งเต็มเป็นห้องกินข้าวเพิ่นน่ะเปิดประตูเข้าไป แต่เพิ่นถือเอาห้องอาหารคือกันเด้ค่ะถือปิ่นโตอีหยังเข้ามาคือกันเด้ในตัวคนฝันแม่นๆเนี่ย เปิดประตูเข้าไป คนก็นั่งเต็มโต๊ะอยู่คือเพิ่นกินข้าวอยู่เลยค่ะมีผู้ชายนั่งอยู่หัวโต๊ะเป็นผู้ชายโตใหญ่ผิวขาวหน้าตาคือพวกต่างชาติเลยค่ะ บ่มีผมหัวโล้นเพิ่นว่า คือต่างชาติคือจังพวกเอ่อ เอ่อสิว่าบ่แม่นยุโรปเด้ค่ะสิเป็นคนเจ๊กคนจีนหรือพวกอ่าทางโซนพุ่นน่ะค่ะ ผิวพรรณดีหน้าตาดีให้เพิ่น ให้ว่าเข้ามาหยังว่าซั่น ในความฝันเด้ค่ะว่าเข้ามาหยัง คือเข้ามายามนี้ว่าซั่นว่าเพิ่นกำลังสิกินข้าวหน้าตาดุดันฮ้ายหน้าเกมขามเพิ่นว่า บาดนี้มีผู้ชายคนหนึ่งแล่นมาดึงมือเพิ่นไปอีกห้องหนึ่ง บัดนี้เพิ่นเลยถามว่าคือมามาหยัง จักว่าซั่นว่า คนอันคนฝันแม่นๆหาหกศูนย์ว่าจักจักหยังมาหยังคือได้มาอยู่หม้องนี้เพิ่นว่าจั่งซี้ โอ้คันซั่นมามาว่าซั่นสิเอาข้าวให้สิเอาแนวกินให้ว่าซั่น สิให้โชคนำว่าซั่นว่าในความฝันแหมค่ะสิให้โชคนำว่าซั่น สิให้โชคนำแต่ว่าหยิบกระดาษให้แล้วก็แต่งแนวอยู่แนวกินให้เพิ่นเต็มห่อเพิ่นได้กลับบ้านเด้ค่ะ เต็มห่อเลยแนวกินแล้วก็ เอากระดาษให้เพิ่นสองใบ ในกระดาษนั้นเป็นสีแดงพี่น้องเขียนตัวหนังสือไว้สองตัวของย่อง สิบสอง หนึ่งกับสองเลขหนึ่งกับเลขสองจ้ะ แล้วก็มีภาษาอังกฤษลายใส่อยู่ทั้งหลังเพิ่นบ่เข้าใจแต่เพิ่นเห็นตัวหนังสือคือหนึ่งสองนี่แดงจ้ายวายแดงจึงครึงเลยเพิ่นว่า เพิ่นก็กำเอา กำเอาฉลากกินแบ่งนะไหมคะเอาตัวหนังสือนะคะ กระซ้ำฉลากกินแบ่งเนาะค่ะตัวแดงใจวายเนี่ยเป็นกระดาษเตสีแดง หนึ่งสอง เพิ่นกำเอาแล้วก็เอาของแล้วก็ย่างกลับบ้าน กะสะเดิดตื่นเพิ่นดีใจคักหลายค่ะในความฝันนี่ดีใจคัก ปานว่าเจ้าของได้เงินถือเลขอโลดค่ะในความฝันก็ยังดีใจหุ่มๆอยู่ว่าซั่นอันนี้เป็นคืนที่สาม เพิ่นเลยว่านี่ล่ะพี่น้องอันสาวบ้านนาว่าซั่น สามคืนติดฝันแบบนี้เลยว่าซั่น คิดว่าเพิ่นมาให้โชคให้ลาภแล้วล่ะ พิจารณาเบิ่ง สำหรับความฝัน เลขก็มีตัวเดียวคือหนึ่งสอง แต่เลขที่เพิ่นมักต่องวดคือสามหาเด้อค่ะที่เพิ่นบอกต่องวดคือสามหาที่เลขมันมัก เลขที่เห็นในกระดาษสีแดงนั่นคือหนึ่งสองตัวแดงจึงครึ่งเลยค่ะ เอาพิจารณาจบซ้อมค่ะสำหรับตัวเลขและแนวทางสาบนาเว้าความฝันเพิ่นมาแบ่งปันเด้อค่ะพี่น้องสามคืนติด เอฟ ซี แฟนช่องผู้ใดมักก็ตามได้จ้าขันบ่มักก็เลื่อนผ่านเด้อสำหรับตัวเลขคนฝันแม่นๆห้าหกศูนย์ในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคลิปนี้มักฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเป็นกำลังใจนะคะคลิปนี้บ่เบาหลายใหญ่ไปพี่น้องขอให้เฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คนจับเงินล้านเงินแสนสู่คู่สู่คนไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ